คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะมีการสลายการชุมนุมของกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะแล้วก็มีการจับกลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยได้มีการปล่อยตัวชั่วคราวไปเมื่อช่วงเย็นวันนี้แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยค่ะก็คือมีมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็มารวมตัวกัน ปักหลักกันเพราะเขาบอกว่าอยากจะให้ปล่อยตัวคนที่ถูกจับกุมไปเมื่อวานแล้วก็มีลักษณะของการเปรียบเทียบกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวานกับการจัดกิจกรรมของกลุ่มที่เขาไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็ใส่ชุดไทยที่มีสสพลังประชารัฐไปร่วมด้วยอะค่ะว่าถ้าจับกลุ่มผู้ชุมนุมก็ต้องจับกลุ่มนั้นด้วยเพราะว่าสาเหตุที่ตำรวจมาจับกลุ่มบอกว่าเป็นเรื่องของการฝ่าฝืนมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 เมื่อช่วงเย็นนะคะ 5 โมงเย็นที่ผ่านมามวลชนหมู่บ้านทะลุฟ้านัดชุมนุมกันนะคะสกายวอล์กหน้าห้างสรรพสินค้ามาบุญครองเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าและกลุ่มแนวร่วมกลุ่มราษฎร แกนนำก็คือมีนายทัชพงษ์แกดำนะคะ ก่อนเริ่มกิจกรรมเนี่ยค่ะตำรวจสน.ปทุมวันก็ไปดูแลนี่ค่ะ พันตำรวจเอกพรรษาอมราพิทักษ์ผู้กำกับสน.ปทุมวันคือตำรวจไปเนี่ยตำรวจได้อ่านประกาศบอกกับกลุ่มผู้ชุมนุมว่า ห้ามจัดการชุมนุมนะ ผิดพรกฉุกเฉินนะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะ นายทัชพงศ์ก็เลยไปคุยนะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมคุยกับตำรวจบอกว่างั้นขอแบบนี้ 1. ให้ตำรวจดูแลหน่อย ไม่ให้กลุ่มปกป้องสถาบันมาสร้างความวุ่นวาย 2. ขอถามตำรวจกลับไปหน่อยว่าจะมาจับกุมพวกเขาเนี่ยมาบอกพวกเขาว่าห้ามรวมตัวกันเนี่ยมันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยแล้วกิจกรรมรัตนโกเซิร์ฟล่ะที่ใส่ชุดไทยเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันล่ะมาดามเดียสสพรรคพลังประชารัฐก็ร่วมด้วยกลุ่มนั้นเขาก็รวมตัวกันตั้งหลายคนเขาไม่เห็นใส่หน้ากากอนามัยเลย แต่ตำรวจสน.ปทุมวันบอกว่าเรื่องของกิจกรรมรัตนโกเซิร์ฟเนี่ยดำเนินการไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นคนละท้องที่กันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ
ห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือการทำกิจกรรมที่มีการรวมคนที่มีความแออัดในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดและอาจเป็นเหตุให้เกิดโรคโควิด -19 ซึ่งมี ตามประกาศนี้ต้องรับโทษตามมาตรา 18 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2564
คือเมื่อวานเนี่ยในขณะที่มีการสลายการชุมนุมพวกเราเนี่ยแต่กลุ่มของมาดามเดียและศิลปินเนี่ยครับเล่นสเก็ตครับอยากถามว่ากลุ่มของมาดามเดียเนี่ยจะโดนเรื่องของผิดพรบ ผิดไหมครับ
จะผิดไหมคะ
เพราะว่าถ้าพวกผมผิด กลุ่มมาดามเดียก็ต้องผิดด้วยใช่ไหมครับ กลุ่มศิลปินมาดามเดีย ที่อยู่ข้างทำเนียบก็ต้องผิดด้วยนะครับพี่
อันนี้ให้คำตอบไม่ได้ถูกไหมคะ
อ๋อโอเคครับ
นี่นะคะก็เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาคุยกับตำรวจนะคะนายทัชพงศ์ก็เลยบอกว่างั้นขอยืนยันแบบนี้ก็แล้วกัน จะไม่มีการเคลื่อนมวลชนไปทำเนียบรัฐบาลตามกระแสข่าวที่ออกมาตอนแรกนะคะว่าจะเคลื่อนไปทำเนียบรัฐบาลเพื่อกดดันให้มีการปล่อยตัวกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกจับไปเมื่อวานนี้จะไม่เคลื่อน จะอยู่กับที่นี่แหละแต่ว่าจะเรียกร้องว่าคนที่ถูกจับต้องได้รับการปล่อยตัวออกมานะอยากจะให้ยกเลิกมาตรา112เรื่องของการเขียนรัฐธรรมนูญด้วยแล้วก็พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกด้วยอันนี้คือข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะคะแล้วก็เชิญชวนให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกมาร่วมกิจกรรมที่ทำเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้บ่าย 2 โมง ซึ่งการดูแลความสงบเรียบร้อยเนี่ยค่ะก็มีตำรวจสน.ปทุมวันกระจายกำลังดูแลความเรียบร้อยบนสกายวอล์กหน้ามาบุญครองฝั่งหอศิลป์ทางเข้ารถไฟฟ้าแล้วก็มีการนำแผงเหล็กมาตั้งเอาไว้นะคะที่หน้ามาบุญครองนะคะก็เป็นลักษณะของจุดคัดกรอง อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปที่มาของการชุมนุมวันนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวาน ที่มีการสลายการชุมนุมของกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้า และกลุ่มผู้ชุมนุมถูกจับ 99 คนมีพระ2รูปก็คือเป็นการเคลียร์พื้นที่รอบทำเนียบรัฐบาล โดยให้เหตุผลว่าเดี๋ยวต้องมีการถ่ายรูปคณะรัฐมนตรีชุดใหม่30มีนาคมนี้ต้องเคลียร์พื้นที่คนที่ถูกจับก็ถูกนำตัวไปตชด.ภาค 1แต่ว่าเมื่อช่วงเย็นค่ะ5 โมงเย็นศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวทั้งหมดนะคะ แต่ข้อหาก็คือเรื่องของการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินพรบรักษาความสะอาดพรบควบคุมโรค การปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเนี่ยเป็นการปล่อยตัวในลักษณะที่ว่าต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน คนละ 20,000 บาท พอปล่อยตัวออกมาชั่วคราวก็จะต้องไปให้การเพิ่มเติมกับทางตำรวจ ตำรวจก็จะมีการพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องไหมสั่งฟ้องใครบ้าง ส่วนอีก6 คนที่เป็นเยาวชนถูกปล่อยตัวไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ทีนี้ค่ะเรื่องของการสลายการชุมนุมเมื่อวานเนี่ยค่ะมีการชี้แจงมาจากนายกรัฐมนตรี มีการตั้งคำถามไปยังรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีว่าที่ตำรวจไปสลายการชุมนุมเมื่อวานไปเร่งขอคืนพื้นที่เนี่ยก็เพื่อให้นายกรัฐมนตรีถ่ายรูปคณะรัฐมนตรีชุดใหม่หรือไม่นี่นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยค่ะก็มีการชี้แจงออกมาบอกว่า ก็ไม่อยากจะไปตำหนิใครแต่จะมาคิดแบบนี้ไม่ได้ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าอดทนมาหลายสัปดาห์แล้วเวลามีปัญหาเรื่องของการชุมนุมเนี่ยมันก็ไปกระทบเรื่องของการจราจรมีโรงเรียนที่เขาร้องเรียนเข้าไปมีสถานที่ราชการที่อยู่แถวนั้นก็ร้องเรียนเข้าไปซึ่งการชุมนุมของกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าเมื่อวานนี้ก็มีการปิดถนนอันนี้เป็นคำชี้แจงเรื่องของการสลายการชุมนุมนะคะทางนายกบอกว่าก็มีการปิดถนนไงแล้วมันก็เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไงอยากจะให้ประชาชนเข้าใจกฎหมายเป็นเพียงการขอคืนพื้นที่ ไม่อยากจะให้ใช้ในลักษณะของการสลายการชุมนุมอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนที่มีการโยงเป็นประเด็นดราม่าว่าตำรวจ2มาตรฐานหรือเปล่า ทำไมไปขอคืนพื้นที่หรือว่าสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมหมู่บ้านทะลุฟ้าเมื่อวานแล้วก็อ้างเรื่องของพรบควบคุมโรคแต่วันเดียวกันมีกิจกรรมของอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยมีสสพรรคพลังประชารัฐร่วมด้วยแล้วคนไปร่วมกิจกรรม300คนเลยนะนี่นะคะ ถนนราชดำเนินอันนี้ก็เลยเกิดคำถามว่ามันสองมาตรฐานหรือเปล่าประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
เรื่อง ม็อบทะลุฟ้าเพราะนายกต้องการถ่ายรูปคุณคิดอย่างนี้ได้ยังไงผมไม่เข้าใจอะนะ ผมไม่เข้าใจวิธีการคิดของท่านนะ ผมไม่อยากตำหนิใครทั้งสิ้นนะแต่คิดงี้ไม่ได้ นะเขาอยากจะทำอะไรก็ทำไป ที่ผ่านมาผมก็อดทนมันตั้งหลายอาทิตย์แล้วไม่ใช่หรือ แต่วันนี้มันมีปัญหาผลกระทบกับการจราจรปัญหากับโรงเรียนที่เขาร้องเรียนขึ้นมาจะทำยังไง นะสถานที่ราชการมันมีกำหนดไว้หรือไม่ในพอเราชุมนุมมันต้องห่างเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่กับแบบนี้ท่านต้องดูกฎหมายอื่นด้วยนะ เข้าใจผมพูดไหมเนี่ย ถ้าผมไม่ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วจะทำยังไงในเมื่อ ปวงชนชาวไทยต่างๆต้องรับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของเขาเหมือนกัน
ของสสพลังประชารัฐเนี่ยชัดไปทำกิจกรรม surfboard กัน 300 คน พอตัดมาภาพมาที่ทำเนียบก็มีการสลายหมู่บ้านทะลุฟ้าแต่ว่ามีการใช้พรบควบคุมโรคอะค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องกันนะไม่เกี่ยวข้องกัน ไม่เกี่ยวข้องกัน
เขาก็เลยเปรียบเทียบว่าคือสถานการณ์วันเดียวกัน มันไม่มีการเสี่ยงที่จะติดแค่โควิดหรอหรือว่าคนกลุ่มนั้นเป็นสสเลยได้รับ อภิสิทธิ์ที่จะไม่ต้อง
เดี๋ยวรับไปดูให้แล้ว
การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวรับไปดูให้ ก็ต้องดูพฤติกรรมด้วย
นี่นะคะก็คือคำชี้แจงจากนายกรัฐมนตรีทีนี้ค่ะ การจัดกิจกรรมที่ถูกเปรียบเทียบกันนะคะแล้วก็กลายเป็นประเด็นดราม่าก็คือการจัดงานรัตนโกเซิร์ฟก็คือการไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตโดยใส่ชุดไทยนี่นะคะ ถนนราชดำเนินนะเรื่องนี้กิจกรรมนี้ค่ะคือมีสสพรรคพลังประชารัฐนางสาววทันยา วงษ์โอภาสีนะคะสส ภาดาวรการสสพรรคเดียวกันแล้วก็มีคุณโจอี้บอยด้วยนะคะแล้วก็ภาพในการจัดกิจกรรมเนี่ยค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันมีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 หรือเปล่าหน้ากากอนามัยสวมใส่กันไหมแล้วทำไมจัดกิจกรรมตั้ง300คนมันก็เป็นการรวมกลุ่มกันคล้ายๆกับการชุมนุมไม่ใช่เหรอทำไมไม่มีการดำเนินการอะไรกับกิจกรรมนี้นะคะ เรื่องนี้ค่ะตัวสสวทันยาเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะคะ โพสต์ข้อความเรื่องที่คนไปแสดงความคิดเห็นกันนะคะก็มีการตอบในเรื่องนี้คือตอนแรกเนี่ยบอกว่ากิจกรรมมันก็ผ่านไปด้วยดีใช้เวลาชั่วโมงนึงระยะทาง4กิโลคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะว่าทำไมกิจกรรมนี้ทำได้อีกกิจกรรมหนึ่งโดนจับนะคะ มี Twitter ราษฎรเต็มขั้นก็ทวีตรูปภาพการชุมนุมของกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าแล้วก็มาเปรียบเทียบอะค่ะ กับการจัดงานรัตนโกเซิร์ฟอะแล้วก็เปรียบเทียบกันว่าอ้าวไหนลองมาดูกันสิเปรียบเทียบกันชัดๆสิ แบบไหนทำได้แบบไหนทำไม่ได้แล้วมาอ้างการระบาดของโควิด -19 ลักษณะประมาณนี้ค่ะเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลเยอะเลยนะคะ ก็สสวทันยามาดามเดียค่ะก็มีการโพสต์ชี้แจงนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเขาโพสต์ชี้แจงเอาไว้ยังไงนี่คือมาดามเดียที่ไปร่วมกิจกรรม มาดามเดียสส พรรคพลังประชารัฐโพสต์เอาไว้เพื่อชี้แจงแบบนี้ค่ะ หนึ่งเลยเรื่องของการไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็บอกว่า เป็นเรื่องของการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเฉพาะช่วงถ่ายภาพเท่านั้นที่ถอดหน้ากากอนามัย 2การเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันคล้ายๆกับการออกกำลังกายจำเป็นต้องถอดหน้ากากอนามัยเพื่อระบบหายใจ การเล่นเซิร์ฟสเก็ตไม่สามารถเล่นติดกันได้อยู่แล้วก็ต้องเล่นกันห่างๆมันก็เหมือนกับการเว้นระยะห่างอยู่แล้ว เมื่อกลับถึงเส้นชัยทุกคนก็กลับมาใส่หน้ากากอนามัยกันตามปกติอันนี้คือคำชี้แจงของนางสาววทันยาหรือมาดามเดียนะคะ
ครับ
นี่ค่ะแล้วก็บอกว่ากิจกรรมเนี้ยมันเริ่มต้นจากความตั้งใจของคนที่เขามีใจในการรักกีฬารักเซิร์ฟสเก็ตนี่นะคะแล้วการจำกัดจำนวนคนเนี่ยก็ตามกฎของศบคไม่ได้เกิน300คนมีการลงทะเบียนมีการคัดกรองมีการวัดอุณหภูมิมีจุดวางเจลแอลกอฮอล์ นี่ค่ะ ส่วนคุณโจอี้บอยแรปเปอร์ชื่อดังเขาก็ไปร่วมกิจกรรมนี้ คุณโจอี้บอยก็โพสต์ใน Instagram ส่วนตัวเหมือนกันคุณโจอี้บอยก็โพสต์ในลักษณะของการขอโทษนะคะก็บอกว่าในฐานะคนจัดงานนะคะก็ขออภัยที่ไม่สามารถควบคุมกิจกรรมได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์น้อมรับคำติติงยืนยันว่าไม่ได้จัดขึ้นเพื่อจุดประสงค์ใดที่จะทำให้เกิดความไม่พอใจนอกจากความตั้งใจที่จะใช้กีฬาทำให้ทุกคนเกิดความสามัคคีมีสุขภาพดีถ้ากิจกรรมนี้ทำให้หลายท่านไม่สบายใจผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวและกราบขอโทษด้วยจริงๆค่ะ
ก็ถ้ามีอะไรอยากชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะพอดีติดต่อคุณโจอี้บอยไปแล้ววันนี้ก็ยังไม่สะดวกนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ